สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรุ้งใน Rainbow in the Sky เช่นเคยค่ะ และวันนี้รุ้งก็พาทุกคนมาช้อปปิ้งที่ร้านเอเชียอีกแล้วค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะอยู่ที่เมือง Madison รัฐ Wisconsin ค่ะ น่าจะเป็นร้านของเกาหลีนะคะ ไปค่ะ เราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ด้านนู้นจะเป็น food hall ค่ะ ร้านอาหาร นี่จะเป็น grocery มะพร้าว มะละกอ โอ้โห แต่ว่าลุงยังมีอยู่ โอ้โห มีอ้อยด้วยค่ะทุกคน อ้อยเป็นลำเลย แต่ว่าลุงจะเอาไอ้นี่อยู่ กล้วย มีรูปผลไม้กันค่ะ ต้องดูดีๆ เพื่อพาว โอ้โห มะพร้าวน้ำหอม $5 for this. My God. มะม่วง mango แต่ว่ารูปไม่สวยค่ะมะม่วง แรมบูชาน เงาะ6 เหรียญ น่าเอาไหมอ่ะ ไม่ได้กินเงาะนานแล้วนะ แต่ว่ามันไม่สวย ฝรั่งลูกสวยดีนะคะ ฝรั่งสวยอยู่ นี้มีแบบแกะแล้วด้วย 5 เหรียญ จะกินอยู่นะ แต่เพิ่งกินไป เชอรี่ มะขาม มะขามหวาน มะนาว จะกินมะขามหวานอยู่ ผัก มาดูผักกันค่ะ ถั่วลันเตา สวยอยู่นะ นี่เป็นคนที่ชอบกินถั่วลันเตาแบบ นี้มากกว่า พอดีเลย สวยด้วย โอเค Can you give it to me, hon? มะเขือ ต้นกระเทียม สาหร่าย ถั่วลิสง พริก โหระพาสามี มันก็จะเป็นโซนอาหารแห้ง ไข่เยี่ยวม้า ไข่เยี่ยวม้าค่ะ โอ้ ปลาหวานก็มี มีอะไรบ้าง สด หมู ไส้หมู หมู ตีนหมู โบน อันนี้น่าจะเป็นเป็ดค่ะ นี่ไก่ อันนี้น่าจะเป็นวัว เนื้อ ไม่รู้มันอยู่ ชิ้น อาหารทะเล แมงกะพรุน หอย หอยเหลืองนี่อะไรอ่ะ น่าจะเหมือนหอยจูบบ้านเรา Oyster อันละบาท อันนี้หอยหลอด อันนี้ปลาไหล มีปลาไหลด้วย มีปลาไหลสองแบบ อันนี้คือปลาไหลขาว อันนี้ปลาไหลเหลือง ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแตกต่างยังไงต้องเคยดูนะคะ Lobster ปู
You might. I'll bite him back.
Stone crab
2 pounds head on.
ข้าวอยาก
Okay.
กุ้งนะคะ ลุงจะเอาอันนั้น ใหญ่มากๆเลยค่ะ เหมือนไซออนที่ซานดิเอโกที่ลุงชอบไปเลย มีเกือบทุกอย่างอ่ะ Brown rice อ้าว เอานี้ไปกินดีไหม อยากลดน้ำหนักช่วงเนี้ย รู้สึกว่าตัวเองอ้วน
Ready?
จ้ะ เอาละค่ะเราน่าจะ พอกันแค่นี้ เพราะว่าลุง ไม่ค่อยซื้ออะไรเยอะ เพราะว่าลุงแวะบ่อยมากร้านเอเชีย ตรงนี้มี shopping center มากมายเลยค่ะ Ross ลุงชอบเข้า Ross นะคะ ของมันราคาถูกดี แล้วก็มี Burlington ด้วย Burlington ลุงก็ชอบของเยอะแล้วก็ถูก แต่วันนี้เราไม่ได้ช้อปปิ้งค่ะ <laughs> ค่ะ และตอนนี้ลุงก็มาถึงแคมป์ใหม่ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ลุงได้อะไรมาจากร้านเอเชียบ้าง กุ้งนะคะ ลุงเป็นคนที่ชอบกินกุ้ง แม่น้ำแบบนี้มากที่มันมีหัวอยู่ด้วยอะค่ะ ลุงรู้สึกว่ารสชาติมันจะหวานกว่ากุ้งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปอะค่ะ ที่เขาแช่แข็งมา อันนี้นะคะก็พาวละ7เหรียญ อันนี้น้ำหนักประมาณ2พาวนะคะ ก็ประมาณ 14-15 เหรียญรวมภาษีด้วย เสร็จแล้ว โหระพาของสามีค่ะ 2เหรียญ50แล้วก็ มะขามหวานค่ะ กล่องนี้ประมาณ5เหรียญ50ค่ะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็คูณด้วย30บาทดูนะคะ อันนี้ก็คือ ถั่วฝักยาวค่ะ สวยมากเลยเห็นไหมคะ ดูท่าทางหวาน อันนี้ถั่วฝักยาวประมาณ 4 เหรียญค่ะ หรือว่า 120 บาทไทย แล้วก็ พริก 4 เหรียญเหมือนกันค่ะ 120 แล้วก็ กล้วยค่ะ กล้วยน้ำว้าประมาณเหรียญ50นะคะ หรือวีนี้ก็ประมาณ น่าจะประมาณ 50-60 บาทไทยค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่รุ้งได้มาจากร้านเอเชียที่เราไปแวะวันนี้นะคะ มี 1 2 3 4 5 6 6 อย่างนะคะ หมดไปประมาณ 35 เหรียญหรือว่าประมาณ 1,000 บาทบ้านเราค่ะ <laughs> สำหรับลุงก็ถือว่าโอเคนะคะ ถ้าเทียบกับค่าครองชีพ เทียบกับรายได้ของที่นี่แล้วอ่ะ ก็ถือว่า พอใช้ได้ค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ลุงก็มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวยังไงเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rainbow in the Sky ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
When I look around at the way things are going on.